สำหรับตรงนี้นะครับผมก็เป็นยอดเงินที่เราถอนไปเมื่อกี้เลยนะครับถอนปุ๊บเงินเข้าเลยนะไม่ต้องรอนานนะครับผมก็ประมาณ เจ็ดพันสามร้อยสี่สิบห้า ไลท์โตชินะครับในส่วนของครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรีชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการหาเงิน CrypTo ฟรีนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียวนะครับสามารถทำได้ทั้งมือถือ Android iOS และก็คอมพิวเตอร์เลยนะครับสิ่งแรกในการหาเหรียญ CrypTo ฟรีเนี่ยคุณจะต้องมีกระเป๋าในการรับเหรียญ CrypTo กันก่อนนะครับกระเป๋าที่เราจำเป็นที่จะต้องสมัครก่อนนะครับก็คือกระเป๋า FaucetPay นะใครยังไม่ได้สมัครเนี่ยไปสมัครให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่ามันจำเป็นต้องใช้นะขั้นตอนแล้วก็วิธีการสมัครกระเป๋านะครับผมจะแนบไปให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับตอนนี้เนี่ยผมก็มีเหรียญ CrypTo ตามที่เห็นอยู่เลยนะครับตรงนี้นะเป็นเงินดอลลาร์ทั้งหมดอยู่ที่สามร้อยแปดสิบเจ็ดดอลลาร์เนาะราคาเหรียญ CrypTo ตอนนี้ค่อนข้างตกค่อนข้างเยอะนะราคากำลังลงนะครับก็ตลาดช่วงนี้กำลังแดงทุกเหรียญเลยนะ Bitcoin Ethereum Litecoin Bitcoin Cash นะครับผมก็ตกค่อนข้างเยอะนะตอนนี้นะครับวันนี้นะครับผมก็มีช่องทางการหาเหรียญ CrypTo ใหม่มาแนะนำนะครับผมเป็นช่องทางใหม่เลยเนาะสำหรับเว็บไซต์นี้นะครับมีชื่อว่า mixfaucet นะครับก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับในการหาเหรียญ CrypTo ฟรีนะครับมี Bitcoin Litecoin Ethereum นะครับผม Axie นะครับ เอฟ อี วาย นะครับแล้วก็ในส่วนของเหรียญอื่นๆนะครับผมมีหลายเหรียญนะครับในส่วนของเว็บไซต์นี้นะสามารถทำเงินได้โดยที่ไม่ต้องลงทุนนะครับขั้นตอนนะครับวิธีการสมัครเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรนะครับลิงก์การสมัครนะครับจะอยู่ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะสามารถกดสมัครกันได้เลยนะครับสำหรับการสมัครนะครับผมก็มีช่องให้เรากรอกทั้งหมดตามนี้เลยนะครับชื่อผู้ใช้เนี่ยให้เราตั้งเป็นชื่อเล่นหรือว่าชื่อจริงภาษาอังกฤษนะครับบวกกับตัวเลขนะและก็อีเมลนะครับก็ให้เรากรอกลงไปในช่องได้เลยนะครับรหัสผ่านนะครับทั้งสองช่องต้องเหมือนกันนะครับผมกรอกลงไปได้เลยนะจากนั้นนะครับผมก็ให้เราแก้แคปชั่นนะครับตรงนี้เลยติ๊กถูกนะครับแล้วก็กดลงชื่อได้เลยพอเราลงชื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เราไปเช็คที่อีเมลของเรานะครับจะได้รับอีเมลจากเว็บไซต์แบบนี้นะครับ mixfaucet ดอท คอม เนาะตัวนี้จะเป็นการยืนยันการสมัครนะครับแล้วก็กด confirm email address ตรงนี้เลยนะเพื่อที่จะยืนยันในการสมัครนะครับโอเคนะครับพอเราเข้าสู่ระบบมาแล้วเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของหน้าเว็บไซต์แบบนี้เลยนะครับในส่วนของเมนูต่างๆเนี่ยมันจะเป็นเมนูภาษาอังกฤษนะก็แนะนำให้ใช้ผ่านตัว Google Chrome นะครับมันจะแปลเป็นภาษาไทยได้จะทำให้เราเนี่ยใช้งานได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับในส่วนของหน้าแรกตรงนี้นะครับก็จะแสดงในส่วนของยอดเงินคงเหลือของเราที่เรามีอยู่นะครับผมแล้วก็ยอดเงินฝากพลังงานนะครับจำนวนผู้อ้างอิงทั้งหมดเนาะตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของเลเวลนะครับในส่วนของการใช้งานของเว็บนะครับผมอยู่เลเวลหนึ่งนะอันนี้ผมก็ใช้งานเองโดยที่ไม่ได้แนะนำเพื่อนเลยนะครับเพิ่งสมัครแล้วก็เพิ่งทำเลยนะระบบการอ้างอิงอยู่ที่ด้านล่างตรงนี้นะครับสามารถไปแนะนำเพื่อนต่อได้นะครับผมการแนะนำเพื่อนเนี่ยเราจะได้รับค่าคอมมิชชั่นนะครับอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมการแนะนำเพื่อนเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นเพื่อนที่เรารู้จักหรือว่าเพื่อนที่เราสนิทนะครับเราแนะนำใครก็ได้นะตามช่องทางต่างๆได้เลยขึ้นอยู่กับความสามารถของเราเองนะครับเมนูด้านซ้ายมือนะครับมีแผงควบคุมนะครับก็คือหน้าแรกของเว็บไซต์เนาะตรงนี้เลยนะครับเมนูที่สองนะครับเป็น leaderboard เนาะในส่วนของ leaderboard ตรงนี้จะเป็นในส่วนของการจัดอันดับที่ คนใช้งานแล้วก็ได้รับคะแนนเยอะที่สุดนะครับต่อไปเมนูความสำเร็จนะครับความสำเร็จตรงนี้จะเป็นในส่วนของภารกิจให้เราทำนะครับทุกวันนะมีทุกวันนะครับภารกิจตรงนี้จะ reset ทุกเที่ยงคืนของวันนั้นนะครับผมก็จะเป็นการแก้ captcha faucet นะครับทั้งหมดนะครับห้าสิบรายการเนาะแล้วก็ดู ad โฆษณานะครับอ่าทั้งหมดสิบรายการนะครับแก้ short link นะครับผมสูงสุดสามสิบรายการเนาะแล้วก็เป็นการซื้อลอตเตอรี่นะครับผมอ่ะสูงสุดสี่สิบรายการเนาะสำหรับการทำ short link นะประมาณนี้นะครับต่อไปนะครับผมวิธีการหาคะแนนหรือว่าทำเงินในส่วนของเว็บไซต์นี้นะครับก็ให้เราดูตรงหัวข้อรับโทเค็นด้านซ้ายมือนะครับจะมีคำว่า faucet นะครับ faucet ตรงนี้จะเป็นการเคลม faucet นะครับผมทุกๆห้านาทีนะครับเราจะได้รับห้าสิบโทเค็นนะหนึ่งวันเนี่ยเราสามารถกดได้ห้าสิบครั้งวิธีการทำนะครับก็ให้เราเลือกอ่า captcha นะครับตามข้อความที่เขากำหนดเนาะตรงนี้เลยนะครับกดเข้าไปแบบนี้จากนั้นนะครับผมให้เราติ๊กถูกตรงนี้นะครับแล้วก็กดรับรางวัลของคุณด้านล่างตรงนี้เลยนะโอเคนะครับมันก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับคุณได้รับห้าสิบโทเค็นกดตกลงนะนี่ครับวิธีการทำประมาณนี้จากนั้นเราก็รอเวลาอีกห้านาทีในการกดครั้งต่อไปนะครับต่อไปเป็นเมนูที่สองนะครับ faucet เร่งด่วนนะครับผมพอตรงนี้นะครับจะใช้เวลาในการกดนะครับหนึ่งนาทีนะครับต่อหนึ่งครั้งจะได้รับยี่สิบห้าโทเค็นนะครับหนึ่งวันนะครับผมก็กดได้สองร้อยครั้งเนาะวิธีการทำก็เหมือนเดิมนะครับเลือกข้อความนะครับแล้วก็แก้ captcha นะกดรับรางวัลของคุณนะครับโอเคนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็ได้รับแบบนี้เราก็รอเวลาอีกหนึ่งนาทีนะต่อไปนะครับผมก๊อกน้ำอัตโนมัตินะครับตรงนี้นะครับผมเราจะต้องมีพลังงานนะครับในการทำตรงนี้ด้วยนะเพราะว่ามันจำเป็นต้องใช้พลังงานนะครับรับ auto นะครับโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับรอเวลาหนึ่งนาทีนะครับแล้วก็รอรับโทเค็นได้เลยนะอยู่ที่ยี่สิบโทเค็นนะครับซึ่งมันจะต้องใช้พลังงานอยู่ที่สิบพลังงานในการทำตรงนี้นะผมมีสี่สิบพลังงานเนาะก็สามารถกดได้สี่รอบนะครับต่อไปเมนูลิงก์สั้นนะครับผมตรงนี้จะเป็นการแก้ short link นะครับมีทั้งหมดสามสิบหกลิงก์นะครับจะได้รับคะแนนอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยสาม คะแนนนะครับบวกพลังงานอยู่ที่สามร้อยหกสิบพลังงานค่าประสบการณ์อยู่ที่สามร้อยหกสิบนะครับผมวิธีการทำก็กดรับลิงก์ได้เลยนะกดเข้าไปพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมวิธีการสังเกตการทำการแก้ short link นะครับก็คือหนึ่งนะครับให้เราดูว่ามีปุ่มคลิกดำเนินการต่อหรือเปล่าหรือมีในส่วนของเวลานับถอยหลังหรือเปล่านะครับผมหรือว่าจะเป็นในส่วนของการแก้ captcha หรือเปล่าเนาะอย่างเช่นอันเนี้ยมันเป็นโฆษณาใช่ไหมครับเมื่อกี้เนี่ยมันบอกว่าให้เรากดอนุญาตนะแต่ผมไม่กดอนุญาตเนาะเพราะว่าผมกลัวการไวรัสเข้ามานะครับแล้วก็จะทำให้รหัสหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยเกิดการแฮ็กรหัสอะไรประมาณนี้นะครับผมก็เลยไม่ไม่ไม่กดอนุญาตนะผมก็เลยกดเว็บใหม่นะครับอันนี้เป็นเว็บใหม่เนาะตรงนี้เนี่ยมันจะเขียนว่าบอทนะครับผมเนี่ยครับมันบอกว่าคลิกปุ่มอนุญาตเพื่อรับสมัครการแจ้งเตือนบนอะไรเนี่ยผมไม่กดอนุญาตนะเดี๋ยวผมจะกดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผมว่ามันจะขึ้นแบบไหนเนาะในส่วนของการทำ short link นะครับเพื่อเป็นแนวทางเนาะเห็นไหมตรงนี้นะครับมันบอกว่าให้เรากดแก้ captcha นะครับแล้วกดแก้ captcha นะครับผมจักรยานนะครับผมรถจักรยานนะไม่มีนะครับแล้วก็ข้ามไป ทางม้าลายนะครับยืนยันนะครับต้นปาล์มเนาะเราก็เลือกไปตามที่เขาให้เลือกนะทุกคนโฆษณามันค่อนข้างเยอะนิดนึงนะโอเคพอขึ้นติ๊กถูกแล้วนะครับก็ให้เรากดคลิกเฮียตรงนี้นะครับผมกดเข้าไปนะให้เรากดดำเนินการต่อตรงนี้นะครับผมเมื่อกี้ผมกดผิดนะทุกคนนะครับกดดำเนินการต่อนะครับผมก็ว่าอยู่ทำไมกดแล้วมันไม่ไปสักทีนะโอเคนะครับพอมาถึงหน้านี้ก็รอเวลาอีกสิบนาทีนะครับจากนั้นนะครับผมก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับมันจะมีคำว่ารับลิงก์นะครับเราก็กดเข้าไปนะโอเคเสร็จเรียบร้อยนะครับผมวิธีการทำ short link ก็ประมาณนี้นะครับกดตกลงนะครับผมไม่น่าจะยากนะครับลองกดดูนะลองทำไปเรื่อยๆนะครับต่อไปเป็นการดูโฆษณานะครับผม พี ที ซี Ad นะครับหรือว่า Ad โฆษณานั่นเองตัวนี้จะเป็นการคลิกเว็บไซต์โฆษณานะครับมีทั้งหมดแปดเว็บจะได้รับโทเค็นอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าโทเค็นนะวิธีการทำนะครับก็ให้เรากดไปในกรอบสีม่วงนะครับผมตรงคำว่าดูนะกดเข้าไปเลยจากนั้นก็รอเวลาด้านบนนะครับตรงนี้จะมีด้านบนขวามือเนี่ยเป็นเวลานับถอยหลังเนาะให้เรารอเวลาตรงนี้ให้หมดนะครับถ้าเวลาหมดแล้วนะครับผมก็ให้เรานะครับกดแก้ captcha นะแล้วก็กดตรวจสอบนะครับจากนั้นเราก็กากบาทปิดไปเลยนะครับผมนี่เสร็จเรียบร้อยนะครับวิธีการดูเว็บไซต์โฆษณาก็ประมาณนี้นะครับต่อไปเมนูแบบสำรวจนะครับสำหรับแบบสำรวจตรงนี้นะครับผมก็ให้เราเข้ามาทำได้นะเราจะได้รับคะแนนเพิ่มเติมนะครับต่อไปเป็น offer นะครับผมสำหรับ offer ตรงนี้จะเป็นการเข้ามาทำในส่วนของแบบสำรวจแล้วก็งานวิจัยต่างๆนะครับในส่วนของเลเวลห้านะเรายังไม่ถึงเลเวลห้านะครับเพราะว่าเราเพิ่งเลเวลหนึ่งนะครับต่อไปเมนูการขุดนะครับการขุดตรงนี้ก็เป็นการขุดฟรีโดยที่เราไม่ต้องลงทุนแล้วก็ไม่ต้องเปิดคอมพิวเตอร์ไว้ทั้งวันทั้งคืนนะไม่ต้องเปิดไว้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนั่นเองแล้วกดเริ่มขุดได้เลยแล้วก็ถ้ามันขุดครบ หนึ่งพัน โทเค็นตรงนี้นะครับผมเราก็สามารถโอนย้ายนะครับมาอยู่ในยอดของแผงควบคุมได้นะต่อไปเมนูงานนะครับในส่วนของเมนูงานตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของการแนะนำเพื่อนนะครับถ้าเราไปแชร์หรือว่าสร้างเป็นคลิปวิดีโอในส่วนของเว็บไซต์นะครับลงตามช่องทางต่างๆอย่างเช่นเนี่ยสร้างวิดีโอหนึ่งรายการนะครับเผยแพร่บน YouTube นะครับคุณจะได้รับ ห้าแสน โทเค็นนะก็คือเอามาลงในช่องนี้นะครับผมแล้วเราก็ส่งเข้าไปนะครับเราจะได้รับ ห้าแสน โทเค็นเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นในส่วนของการโปรโมทเว็บไซต์ผ่านฟอรัมต่างๆนะครับผมหรือว่าแพลตฟอร์มต่างๆเนาะเป็นการเขียนโพสต์อะไรต่างๆประมาณนี้เนาะก็เอามาลิงก์มาวางในช่องนี้ได้นะประมาณนี้เลยนะครับต่อไปนะครับผมก็เป็นเมนูการอ้างอิงนะครับผมการอ้างอิงตรงนี้นะครับนี่การอ้างอิงตรงนี้เลยแล้วก็เอาลิงก์ตรงนี้เนี่ยไปแนะนำเพื่อนต่อได้นะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับการถอนเงินนะครับผมก็กดมาที่ถอนเนาะเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับกดมาที่ถอนนะครับการถอนเงินนะครับขั้นต่ำคุณจะต้องมีห้าร้อยโทเค็นเนาะเขามีขั้นต่ำให้เราดูนะครับตรงนี้นะนี่ครับขั้นต่ำห้าร้อยโทเค็นนะครับสำหรับกระเป๋า FaucetPay เนาะแต่ถ้าเป็นกระเป๋าอื่นนะครับอย่างเช่นในส่วนของอันเนี้ยเหรียญเนี้ยนะครับไม่รู้ว่า exchange ไหนหรือว่ากระเป๋าไหนนะครับที่สามารถรับได้เนี่ยมันใช้ขั้นต่ำประมาณ สองแสน นะครับผมอีก สองหมื่น โทเค็นนะ สองหมื่น โทเค็นนะครับอันนี้ก็น่าจะ สองหมื่น นะนี่ครับ สองหมื่น โทเค็นนะครับกระเป๋าตรงก็มีนะครับผม สองหมื่น โทเค็นแล้วก็ในส่วนของกระเป๋าที่เป็น chain ของ บี เอส ซี อย่างเช่นนะครับ MetaMask แล้วก็ Trust Wallet นะครับสามารถรับเหรียญนี้ได้นะ Cardano นะครับ Ripple นะครับผมอ่า Matic นะแล้วก็อันนี้ไม่รู้ว่าเหรียญอะไรเนี่ยนะครับ Shiba นะครับผม Axie นะครับแล้วก็ ยู เอส ดี ที นะครับผมก็เป็นในส่วนของกระเป๋า Binance เนาะสำหรับ ยู เอส ดี ที นะครับผมอันนี้ใช้ Binance ได้นะแล้วก็ Payee ดอลลาร์นะครับ Coinbase เป็นชิบะอินุนะ ผมจะถอนเข้าที่ FaucetPay ให้ดูแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันง่ายที่สุดละนะครับ ผมจะเลือกถอนเป็น Litecoin แล้วกันเนาะเพราะว่ามันเป็นเหรียญที่ผมกำลังเก็บอยู่นั่นเองนะครับผมเลือกเป็น Litecoin นะ ใครต้องการเหรียญอะไรเราก็เลือกเหรียญนั้นนะครับ ขั้นต่ำคือ ห้าร้อย โทเค็นนะ ตรงนี้นะครับผมมีโทเค็นอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบห้า โทเค็นนะครับ จะได้ Litecoin อยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันสามร้อยสี่สิบห้า ไลโตชินะ ช่องด้านล่างตรงนี้นะครับเขาบอกว่าที่อยู่อีเมล หรือที่เชื่อมโยง FaucetPay ที่อยู่ บี เอส ซี อีเมล Binance กระเป๋าเงิน Payeer นะครับ อีเมล Coinbase ที่อยู่โดยตรงนะครับผมผมจะใช้เป็นอีเมลของ FaucetPay เนาะก็ให้เราใส่ลงไปนะครับโอเคนะพอเราใส่เสร็จเรียบร้อยเราก็กดถอนได้เลยนะ ถ้าขึ้นแบบนี้คือถอนได้นะครับผมแต่ถ้าเราถอนไปแล้วเนี่ยมันแจ้งว่า Faucet ไม่เพียงพอสำหรับธุรกรรมนี้ก็ให้เราเปลี่ยนเป็นเหรียญอื่นแทนนะครับเรามาดูที่กระเป๋านะครับว่าเงินเข้าหรือเปล่าสำหรับตรงนี้นะครับผมก็เป็นยอดเงินที่เราถอนไปเมื่อกี้เลยนะครับถอนปุ๊บเงินเข้าเลยนะ ไม่ต้องรอนานนะครับผมก็ประมาณ เจ็ดพันสามร้อยสี่สิบห้า ไลโตชินะครับในส่วนของเว็บไซต์ mixfaucet dot com platform CrypTo นะครับก็เว็บนี้จ่ายเงินจริงแน่นอนนะครับนี่ฮะชื่อเว็บชัดเจนเนาะเดี๋ยวซูมให้ดูนะครับนี่ครับชื่อเว็บนะได้เงินจริงแน่นอนนะครับกับชื่อเว็บตรงนี้นะครับผมอ่าเว็บนี้จ่ายเงินจริงนะครับสำหรับใครที่ถอนเข้า FaucetPay แล้วเนี่ยก็เก็บสะสมไว้ก่อนเนาะเราค่อยสามารถโอนไปกระเป๋า Bitkub Satang Pro Binance นะครับเพื่อที่จะทำการขายเป็นเงินบาทไทยก็ได้นะครับตรงนี้ค่อยโอนทีหลังก็ได้เนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ